สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูพลายคำแก้วนะครับ ผอ.ของทีมงานช้างป่านะครับ พระเอกทีมงานช้างป่า วันนี้มาดูอาการปวดท้องของพลายคำแก้วนะครับ ปวดท้องแต่บ่ายๆ ช่วงบ่ายๆ นะครับเนี่ย ปวดท้องมากเลย แล้วตกมันด้วยครับทีนี้ ปวดท้องยังพอว่าครับ ตกมันอีกต่างหาก แล้วใครจะเข้าไปเอายาอะไรทาให้อะ ทาไม่ได้นะครับ ตอนนี้คือต้องใช้ยายัดเข้าไปกับกล้วยให้กินอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าถ้าเราเอายาไปทาเหมือนช้างไม่ตกมันอันตรายไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขาจะเป็นอย่างเงี้ย ถ้าช่วงตกมันบางทีบางปีจะเป็นอย่างนี้ตลอดครับ ตกมัน ปีหนึ่งเขาจะปวดท้องประมาณสองครั้งหรือว่าครั้งหนึ่ง ปีนี้ก็ตกมันอยู่ด้วย แล้วก็ปวดท้องด้วย เห็นไหมครับ ตอนนี้คือบิดตัวครับเนี่ย น้ำมันก็ไหลออกเนี่ย บิดตัว ท้องก็ปวด ตกมันก็ตกทีเนี้ย ตอนนี้คือขนาดตกมันนะครับเนี่ย ขนาดปวดท้องนะครับเนี่ย ตกมันอยู่ ยังจะไล่เลยครับ เพราะตอนเที่ยงเมื่อกี้เอายาให้กินแล้ว อาการเอายาให้กินสักพักจะหาย เริ่มบรรเทาลงบ้างแล้ว แต่ตอนนี้คือปวดอีกแล้ว เริ่มปวดอีกแล้ว นี่นะครับ เนี่ยคืออันตรายครับเนี่ย อันตรายมากเลยครับตอนนี้ ก็ได้แค่ยืนรอ แล้วก็รอเอายาใส่กล้วยแล้วก็โยนให้กินนะครับ ตอนนี้ก็ได้ไปหากล้วยหาอะไรมาแล้วครับ ตอนนี้ เนี่ยครับ จะยืดตัว จะปวดท้องตอนยังไม่ถ่ายคลิปเนี่ย ลุกนั่งลุกนั่งนอนนะครับ นอนลุกนอนลุกนั่นคือเนี่ยครับ นี่ครับ เนี่ยคืออาการเจ็บปวดท้องเขาเนี่ย ทำอย่างนี้นะครับ เนี่ยคือปวดท้องนะครับ เนี่ย ปวดท้องมากเลย แล้วตกมันก็ น้ำมันไหลออกตรงขมับครับ ขมับบวมมากด้วย เนี่ยคือตกมันครับ เนี่ยปวดท้อง อาการตอนนี้คือปวดท้อง ปวดท้องมาก ดิ้นอย่างเดียวเลยครับ ปวดท้องยังจะไล่ควาญเลยครับ เนี่ยคือนี่คืออาการปวดท้องเขานะครับ เนี่ยทำอย่างนี้คือปวดท้อง ถ้าเป็นคนก็แบบปวดท้องเข้าใจครับเนาะ ขนาดเนี่ย เนี่ยครับ เนี่ย นี่คือปวดท้องปวดมากนะครับ เนี่ย ปวดลุกนั่งลุกนั่งเลยครับเนี่ย ขนาดปวดท้องนะครับเนี่ย ยังจะทำเขาควาญเนี่ยครับ อันตราย ขนาดปวดท้องยังเก่ง ยังจะไล่คนอีก โอ้ย พ่อใหญ่เอ้ย พ่อใหญ่ เจ้านี่ เดี๋ยวสักพักก่อนครับ รอก่อนครับ สักพักเดี๋ยวกำลังเอาไปเอากล้วยเอาอะไรไปหาซื้อกล้วยมาให้กินครับ ใส่ยาให้กิน เพราะว่ากล้วยเราไม่มีครับเนาะ ต้องวิ่งหาซื้อแถวร้านค้าก่อน ว่ามีกล้วยไหม เขาได้เอากล้วยมาขายไหม เราเอากล้วยแล้วก็ยัดยาใส่ให้เขากิน วันนี้ก็แจ้งไปที่ทีมหมอแล้วครับหมอบอกว่าเดี๋ยวจะลงเอายาลงมาให้กินหมอยังถามเลยว่าพี่เอ้าแล้วตกมันจะเข้าไปทายายังไงได้พี่ ผมบอกว่าไม่ต้องทายาครับคุณหมอเอาแค่ยามาให้ผมเดี๋ยวผมจะใส่ยัดใส่กล้วยโยนไปให้เขากินเองครับอ๋อหมอบอกว่าโอเคโอเคได้งั้น เนี่ยครับเนี่ย คืออาการปวดท้องนะครับเนี่ยปวดท้องมากเลย ปวดท้อง ลุกนั่งลุกนั่งเพราะว่าเราอยู่กับเขาประจำเราจะรู้ว่าอาการปวดท้องเขาจะเป็นยังไงเนี่ยครับเนี่ย ถ้าไม่ปวดมากเขาไม่นั่งนะครับเนี่ย คืออาการปวดท้องเขาครับเนี่ยตอนนี้คือ ลุกนั่งลุกนั่งอย่างเงี้ยคือปวดท้องนะครับ เพราะว่าเราอยู่กับเขามาหลายปี เรารู้ว่าลักษณะอาการยังไงเขาเป็นอะไรเราจะรู้ ว่าเขาเป็นอะไรไง ตอนนี้เขาก็ปวดท้องลุกนั่งลุกนั่งลุกนั่งครับเมื่อกี้ก็ให้ยากินเข้าไปชุดหนึ่งแล้วครับ ก็บรรเทาอาการลงไปได้บ้างแล้วก็ มาปวดใหม่อีกรอบ จะเป็นอย่างนี้ครับเพราะว่ามันเปลี่ยนฤดูครับเปลี่ยนฤดูแบบ คือฝนตกทั้งร้อนทั้งฝนตกอย่างเงี้ย แล้วช้างก็ชอบเป็นช้างชนิดนี้ชอบเป็นช่วงนี้ครับ ตกมันแล้วก็ชอบปวดท้องเวลาตกมันด้วย ที่สำคัญคือเขาตกมันแล้วเราเข้าไปทายาอะไรให้เขาไม่ได้ ตรงนี้แหละคือปัญหา เราก็ต้องใช้ยายัดเข้ากับกล้วยให้กินอย่างเดียว เพราะเขาตกมันครับเนาะเราก็ต้อง safety ความปลอดภัยของเราไว้ หาจังหวะนะครับจังหวะปวดท้องปวด แต่เขาก็ดูก็ถ้าขับถ่ายได้ปกติไม่ใช่อาการท้องอืดนะครับอาการนี้คืออาการ ปวดท้อง ไม่ใช่ท้องอืดเป็นอาการปวดท้องครับ เพราะว่าเขาขับถ่ายได้ปกติอยู่ แต่ถ้าเขาขับถ่ายไม่ได้ก็คืออาการ ของช้าง นะครับเนี่ย ลุกนั่งลุกนั่งเลยครับโอ้ย เก็บมาครับลุกนั่งลุกนั่งเลย ลุกนั่งลุกนั่งเลยนะครับตอนนี้คือปวดท้อง เข้าใจครับว่าปวดท้องเหมือนคนเราแหละครับเนอะปวดท้องก็นอนดิ้นอยู่งั้นแหละคน พอดีก็วันนี้ก็เพิ่งไปรับ พ่อของ ทองเพชรครับน้องของพลายทองเพชรนะครับ มาจากโรงพยาบาลปวดท้องเหมือนกันกับขานั้นเป็นแผลในกระเพาะอาหารครับผมส่งไปโรงพยาบาลตั้งแต่เมื่อวานครับ ส่งไปโรงพยาบาลตั้งแต่ บ่าย 3เมื่อวานกว่าจะได้ตรวจก็ปาไป ทุ่มกว่าๆนะครับไปรอคิวรอหมอรออะไรนานครับ ตอนแรกก็ไปคลินิกกลับมาก็ เพิ่งไปรับมาเมื่อกี้ครับรับมาจากโรงพยาบาลเมื่อกี้หมอเพิ่งสั่งให้ออกจากโรงพยาบาลได้เมื่อกี้มาถึงก็มาเจอช้างตัวเองปวดท้องเลยครับทีนี้ เนี่ย เวลาเขาปวดท้องเขาจะซึมอย่างนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมงวงเขาจะตกอาการเขาจะตกจะซึม ลุกนั่งนอน แล้วก็งวงตกอาการซึมเลยครับ เนี่ยคืออาการปวดท้องเขา ซึมแล้วครับซึม เพราะว่าเราอยู่กับช้างคนเลี้ยงช้างคนเลี้ยงช้างได้ กับเลี้ยงช้างเป็นมันต่างกันนะครับ เลี้ยงช้างได้ก็เลี้ยงได้อย่างเดียวอ๋อช้างสบายไม่สบายกูไม่รู้ คือเรามีหน้าที่เลี้ยงเลี้ยงอย่างเดียวแต่คนที่เลี้ยงช้างเป็นคือ เข้าใจ หลักการของช้างเข้าใจนิสัยของช้างว่าช้างของเราเนี่ยยามที่เขาไม่สบายจะเป็นยังไงบ้าง ยามที่เขาสบายอาการร่าเริงจะเป็นยังไง ยามที่ไม่สบายจะเป็นยังไง ยามที่เขาจะตกมันจะเป็นยังไง เราต้องสังเกตนะครับ เพราะว่าเราเลี้ยงช้าง ตัวผู้ เราก็ต้องสังเกต คือทุกคนถ้าเลี้ยงช้างเป็นต้องสังเกต ไม่ใช่จะเลี้ยงช้างอย่างเดียวว่าพอช้างไม่สบายเอาไม่รู้เรื่อง ช้างเป็นอะไร เห็นช้างยืนซึมนึกว่าช้างเหนื่อยไม่ใช่นะครับ ยืนซึมเนี่ยเราต้องดูด้วยว่าซึมเนี่ยเขากินหญ้าไหมเราให้หญ้าเขากินเขากินไหมบางทีเขาไม่กินหญ้า เขายืนซึมซึมอยู่ นั่นคืออาการไม่สบาย บางทีเขาซึมท้องเขาป่อง คืออาการท้องอืดมันมีอาการถ่ายท้องถ่ายอะไรของช้างอีกหลายอย่างต้องเข้ามาเรียนรู้ ถึงจะรู้ถึงเข้ามาสัมผัสเรียนรู้เองครับ ถึงจะได้รู้กับตัวเองว่าช้างอาการไม่สบายของช้างจะเป็นยังไง และน้ำมันตกมันเนี่ยตอนเนี้ย คือเนี่ยไอสาเหตุที่ คิดหนักคือตกมัน แล้ว ไม่สบาย แต่ก็เขาเป็นอย่างนี้เกือบประจำอะครับ ปีหนึ่งเป็นครั้งสองครั้งอย่างเงี้ย ทีนี้ก็จะ ให้ยากินสักพักประมาณชั่วโมงหนึ่ง2 ชั่วโมงเขาก็หายแล้วครับ ตอนนี้ก็รถหมอมาแล้วครับ ผม รถคุณหมอก็กำลังมาแล้วครับฝั่งนู้นรถหมอมาแล้วมาแล้วหมอกำลังมายังไงก็ เดี๋ยวไปคุยกับคุณหมอนะครับ เดี๋ยวเอายากับคุณหมอก่อน ตอนนี้ก็ กำลัง ใส่ยาอยู่นะครับเผอิญว่าเมื่อกี้ เอายาใส่กล้วยให้กินแล้วทีนี้ บี้เอายาออกหมดครับ ไม่กินครับกินแต่กล้วยยาไม่ยอมกิน ตอนนี้คุณแม่ก็กำลัง เอายาลองใส่กับสับปะรดใบใหม่ครับลองเอาสับปะรดเปลี่ยนลองเปลี่ยนอาหารดูครับ ลองเปลี่ยนเป็นสับปะรดเพราะว่ากล้วยเขารู้แล้วว่ามียาอยู่ในนั้น
ไอ้นั่นก็ตัวน้องไอ้
กล้วยเขารู้เรียบร้อยว่ามันมียาอยู่ในกล้วยเขาไม่กิน เราก็ต้องใช้สับปะรดแทนกล้วย ลองเปลี่ยนดูเปลี่ยนอาหารดู ว่าเขาจะกินไหมเราใส่ให้กิน60 เม็ดอะครับ60 เม็ด เจาะพืชเลยพ่อเจาะพืชเลย60 เม็ดครับตัวนี้ใส่ให้กิน60 เม็ดอาการตัวนี้ก็ เดี๋ยวกินยาลงไปสักพักก็น่าจะหายนะครับ นี่นะครับ ยาที่คุณหมอมาให้ นะครับ ยาที่คุณหมอมาให้ นี่ ยาที่คุณหมอเรามาให้ครับ นี่ก็รถหมอเนี่ยตอนเนี้ยครับ แล้วก็เจาะนะครับ เจาะแล้วก็เอายาใส่ครับวิธีการ บางคนอาจจะไม่รู้ว่า เอายาให้ช้างกินเราให้กินยังไง เราต้องเจาะเป็นรูแล้วก็ยัดยาเข้าไปข้างในนะครับ เพราะว่าสับปะรดมันจะหอม มันจะดับกลิ่นยาได้ ไม่เหมือนกับกล้วย กล้วยมันจะไม่กลิ่นไม่หอม มันดับกลิ่นยาไม่ได้กล้วย ถ้าสับปะรดกลิ่นมันจะหอมมันดับกลิ่นยาได้ครับ เมื่อกี้ก็ได้ประมาณ 30 เม็ดนะครับ กินไปประมาณสัก 20 เม็ดไม่กินสัก 10 เม็ดนะครับเมื่อกี้ นี่ก็ มาดูวิธีการเอายาให้เขากินนะครับ ว่ากินยังไง โยนสับปะรดไปให้แล้วครับ กินไหม กินไหม ลุ้นว่าจะกินไหมตอนนี้
ไม่กินเลย จ้าเลยจ้าแล้ว
ลุ้นว่าจะกินไหมตอนนี้ สับปะรดนะครับ มันคือสับปะรด จะกินไหม เรียกอยู่บนบิกัดกล้องเหรอ โอ้รู้ครับรู้ว่ามียา มีกินรู้ ว่ามียาอยู่ในนั้นไม่ยอมกิน รู้ ปกติกินยาง่ายมากเลยครับช้างเชือกนี้ เหยียบอีกเหยียบดูอีก
เรียบร้อย ฉลาดเลยหนู
เหยียบดูอีกครับตอนนี้ เหยียบดูอีก แต่ก็ไม่เป็นไรครับว่าเมื่อกี้ก็ได้กินเข้าไปประมาณ 20-30 เม็ดแล้ว เด่นนะครับปกติกินยาง่ายไม่ใช่เป็นอย่างนี้นะครับปกติ กินยาเนี่ยง่ายมากเลยพลายคำแก้ว กินยาง่ายมากแต่ตอนนี้คือไม่กินเลยยา ใส่สับปะรดให้ก็กลิ่นหอมมากสับปะรดก็ยังไม่กินนะครับ ยังเล่นตัวอยู่ตอนนี้ เพราะปกติของช้างไม่สบายไม่ว่าแต่ช้างว่าแต่คนครับเนาะเวลาจะ
มันกินโทษจะมีไอ้บิกาเจ้อะไรจ้าโทบิกาเจ้โทบิกาเจ้คุยกับเจ้เพื่อเต้นบ่จังเลย
ก็ จะไม่ อยากกินอะไรนะครับเพราะว่าคนไม่สบายคือเหมือนคนช้างก็เหมือนคนเลยคนเวลาไม่สบายก็ไม่ค่อยอยากกินกินนี่
มันหูแม่ตัวไหนยามันเหยียบทีไป โอ้โห
เดี๋ยวสักพักก็
ยอมเลย
กินนะครับกินบ้างครับกินบ้างแล้วครับ กินได้เยอะอยู่ครับกินได้เยอะอยู่ กินเกินครึ่งอยู่ครับ กินเกินครึ่ง เหมือนคนนะเนาะแบบไม่สบายจะอยากกินของบ่ ผมเหมือนคนนั่นแหละครับไม่สบายก็ไม่อยากกินอะไรนะครับเนาะ กินอะไรก็บ่แซ่บแล้วน้ำลายเหนียวหรือว่าน้ำลายขม ช้างก็เหมือนกันไม่สบายจะให้กินนั่นกินนี่เขาก็ไม่กินแล้วเขาฉลาดเหมือนกันนะครับเนาะ เราต้องรอดูสักพักว่าอาการจะเป็นยังไง ตอนนี้ก็ จะเอาอย่างเดียวเลย อยากกินก้อยบ่ เนี่ยตอนนี้คืออาการ ง่วงซึมง่วงตกเนี่ย ปวด แต่ ปกติสับปะรดเนี่ยโอ้ยหอมมากกินดีครับปกติ
โยงล็อกฉีดยา
นี่ก็ทีมงานคุณหมอ มาให้กำลังใจ เข้ามาไม่ถึงครับ <laughs> เข้าไม่ได้อันตราย
ต้องรอดูอาการก่อน
เราดูอาการสักพักเดี๋ยวก็หายนะครับสักพักหนึ่งเดี๋ยวก็หาย
เป็นวิธีสุดท้าย
เยอะครับทีมงานเยอะตอนนี้ทีมงานเยอะมาให้กำลังใจเยอะ
ล็อกโยงฉีดยา ยังไม่
ทีมงาน
ก็เดี๋ยวให้ล็อก
นะครับกินยาแล้วก็ต้องกินน้ำนะครับเอาน้ำให้กินก่อนนะครับ กินยาเสร็จกินน้ำ ยาจะได้ละลายออกฤทธิ์เร็วๆนะครับ กินน้ำอยู่ครับตอนนี้ มากินน้ำอยู่เดี๋ยวสักพัก คอยดูอาการประมาณชั่วโมง2 ชั่วโมงว่าจะหายไหม ให้กิน ยาเสร็จก็กินน้ำครับตอนนี้ คอยดูว่า ปวดท้องอย่างเงี้ยเวลา ไป กวาดทำความสะอาด เก็บมูลเก็บเศษหญ้าเสร็จเก็บมูลเก็บเศษหญ้าทำความสะอาดที่นอนเขาเนี่ยเขาจะไล่ไหมฝั่งนู้นก็พ่อครับไป กวาดอยู่ฝั่งนู้นนะครับผมก็ล่ออยู่ฝั่งนี้ครับ เหมือนเดิมล่ออยู่เหมือนเดิมครับล่ออยู่เหมือนเดิม ไปฝั่งนู้นไม่ได้เพราะว่า ตกมันมาไม่ค่อยถูกกับผมเลยครับช้างชนิดนี้ไม่รู้เป็นอะไร กับผมมันไม่ค่อยถูกกันเลยถ้าตกมัน แต่ถ้าไม่ตกมันโอเคอยู่ แต่ถ้าตกมันอ่ะไม่ได้เลย เห็นผมไม่ได้เลยตกมันแล้ว ไล่อย่างเดียวเลย แต่ถ้าไม่ตกมันก็ปกติอาการปกติธรรมดา เชื่องเหมือนช้างทั่วไปแต่ถ้าตกมันขึ้นมาล่ะ ได้ยินเสียงผมไม่ได้เลยครับ แต่ไล่ผมอย่างเดียวเลย ปกติเขาจะกินยาง่ายนะครับแต่มีครั้งนี้แหละครับเนี่ย ที่กินที่ไม่ค่อยอยากกินยา ปกติใส่ยาใส่อะไรให้ก็กินแต่วันนี้ ไม่ค่อยกินแต่รอบแรกผมให้กินไป4แผงแผงละ10 เม็ดก็40 เม็ดครับเนาะ กินเอนดาซินนั้นเอาเอนดาซินให้กินแล้วครับตอนนั้น นี่ก็ดูขมับเขากำลังบวมใหญ่ อาการบวมกำลังบวมใหญ่แล้วตอนนี้ บวมใหญ่มากเลยตอนนี้ เล่นสายยางครับเนี่ยดู เล่นสายยางอย่างเดียวเลย นู่น ต้นลูกสับปะรดครับนู่น ลูกสับปะรด ตกจะเต็มเลยครับไม่กินให้ ฉลาดเริ่มฉลาดขึ้นแล้ว อย่างว่าเหมือนคนแหละครับเนาะคน เวลาไม่สบายปวดท้องก็ไม่อยากกินอะไรเหมือนกัน แต่คนคุยกันเข้าใจไงขนาดคุยกันเข้าใจยังให้กินยายากเลยคนแต่นี่ช้างนะครับนะ กินน้ำได้เยอะอยู่ครับ กินน้ำเสร็จก็จะได้ไปละลายยาที่กินลงไปจะได้หายเร็วๆ ตอนนี้หลังจากที่เราให้ยาพลายคำแก้วกินเสร็จเขาก็ ประมาณชั่วโมงกว่านะครับ ประมาณชั่วโมงนึง ชั่วโมงกว่าเกือบ2 ชั่วโมงครับ ตอนนี้ก็เริ่มกินหญ้ากินอะไรปกติแล้วนะครับ ตอนนี้คืออาการปกติของเขากลับมาแล้วนะครับ อาการปกติของเขากลับมาแล้วครับ ตอนนี้กินหญ้า ได้ตามปกติแล้วนะครับท่านใดที่เข้ามาชมแล้วก็ ช่วยกดแชร์กด ไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ผม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานช้างป่าของเรานะครับ พลายคำแก้วของเราก็อาการปวดท้องก็ได้ทุเลาเบาลงแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ได้กินหญ้าได้ตามปกติแล้วครับ หลังจากที่ให้ยากินลงไปทั้งหมด รอบแรกตกไป 40 50 60 60 60 กว่าเม็ด 70 เม็ดกินได้ประมาณ 60 เม็ดครับ ที่เหลือคือตกทิ้งประมาณ 20 เม็ด ตอนนี้ก็อาการปกติของเขาก็นี่นะครับคืออาการปกติพอจะตีหูอย่างเงี้ยครับกินหญ้ากินอะไรปกติของเขานี่คืออาการปกติของเขา ตอนนี้ก็ได้หญ้ากินก็ไม่ค่อยสนใจคนเท่าไหร่แล้วแต่จะถ่ายคลิปก็ถ่ายไปไม่ได้สนใจแล้ว นี่ก็คนเลี้ยงก็สบายใจนะครับ ก็ต้องขอบคุณทีมหมอก็ต้องขอบคุณทีมคุณหมอจากโครงการโฆษณาจากจังหวัดสุรินทร์นะครับ ที่เอานำยามาให้กับพลายคำแก้วได้ กินแล้วก็อาการปวดท้องก็ได้บรรเทาทุเลาหายลงครับ ตอนนี้ก็พักก็จะได้เป็นปกตินะครับ ว่าตอนนี้กินหญ้าได้แล้วนะครับ ตอนนี้ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณสำหรับ พ่อแม่ FC และผู้ติดตามทุกท่านนะครับ ที่ช่วยติดตามทีมงานช้างป่ามาด้วยตลอดนะครับ สวัสดีครับผม